สวัสดีครับ <coughs> วันนี้มีหกล้อเข้าใหม่ครับ Npr ร้อย สามสิบ ยาวห้าเมตรครับ ยางแปดสองห้าขอบสิบหก ยางแปดสองห้าขอบสิบหก แอร์ power เครื่องเสียงครับ คันนี้หกเกียร์เดินหน้าครับเจ็ดเกียร์ถอย ภายในแอร์มีครับ กระจกไฟฟ้า แต่เนินเป็นแปลงเป็นมือ มือหมุน พื้นปูเหล็กตีนไก่ครับ คอก สูง รถเดิมๆครับ ก็สีสวย ยางดีหกเส้นครับ ยาวห้าเมตรครับ หก เอช เอฟ หรือยังไงนะครับ ร้อย สามสิบ หกเกียร์เดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอย นี่ครับ เครื่องดีครับ ภายในฝั่งนี้ หัวยกไม่ได้ครับ หัวหนัก หนักมาก ฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องนิ่มๆครับ ราคาครับ สองแสนหกหมื่นห้าพันบาท เล่มทะเบียนพร้อมครับ เครื่องนิ่มๆนะ เครื่องแห้งๆ แอร์เย็น เพลงมีฟังครับ ดูรถได้ที่บ้านโนนแดง อำเภอหนองหงส์ บุรีรัมย์ อยู่ติดถนนนะครับ เส้นลำปลายมาศหนองกี่ กมที่สิบเจ็ด ภาษี สามสิบกันยาหกเจ็ดครับ ใกล้จะขาดแล้วปีนี้แหละ นะครับสภาพโดยรวม ราคาต่อรองได้ครับ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดห้าสองศูนย์แปดเจ็ดเก้าห้าศูนย์ครับ ครับ เอาไว้ขนอ้อยขนมัน ของ Npr ร้อยสามสิบครับ รถปีอยู่ รถปีอะไรจะไม่ได้ครับ แต่รถสวยครับ ยังไม่ได้ล้าง ขายตามสภาพครับผม แวะมาดูมาทดลองขับได้ครับ นี่ครับ ที่อยู่ก็บ้านโนนแดงอำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์ครับ แวะมาดูมาชมก่อนได้นะครับ ขอบคุณครับ